สวัสดีครับกรังปรีซ์น้อยพีเคแสนชัยครับ
วันนี้เจอกับใครเจอกับ
เพชรผาไทยครับ
มวยเหนือนะเราซ้อมอยู่บีเคกี่วันได้
ครับ ก็เดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่งเราเป็นมวยสไตล์ยังไงอะ
ก็เดินบู๊ครับ
เดินบู๊มีอาวุธหลักๆของเราอะไร
ก็พวกเข่าพวกหมัดเนี่ยครับ
พวกเข่าเราสูงเท่าไหร่
167
น้ำหนักปล่อยๆครับ
ก็58ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
16ครับ
เมื่อเช้ามาชั่งเป็นไงเกินไม่ได้
ก็ พอดีครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่
120ครับ
เคยชกจะ120นี่
ก็ยังครับ
ครั้งแรกเหรอปกติชกอยู่ร้อยเท่าไหร่
ครับ 119ครับ
119ผลงานเป็นไงล่าสุด
ก็ชนะน็อก
ที่
ที่ราชดำเนินครับ
ดำเนินและก่อนนั้นสองไฟเป็นไง
ก็แพ้มาครับ
แพ้มาแล้วกลับมาแจ้งเกิด
ครับ
วันนี้เห็นคลิปก็ไม่ก็เป็นมวยยังไงคู่ชก
ก็มวยซ้ายครับ
มวยซ้ายนะแต่รูปร่างเนื้อตัวคิดว่าไม่น่าจะใครได้เปรียบมากมายนะ
ครับ ครับ
น่าจะเขาเราน่าจะได้หนากว่ามั้ง
ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่ของเราอีกที
ก็58
58ซ้อมมาอย่างดีคุ้มไหม
ก็คุมโล2โลเนี่ยแหละ
ไม่เยอะนะเอาเราเป็นคนลูกหลานจากจังหวัด
ครับ บุรีรัมย์ครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยวันนี้คู่รอง
ก็ฝากคนบุรีรัมย์ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับวันนี้เต็มที่แน่นอน
โอเคขอบคุณมากน้องชายโชคดีครับคู่รองนะครับ
ครับ
กลางปีกระเด็นผาไทยนะ นำตัวกันหน่อยน้องชาย
สวัสดีครับผมเพชรผาไทยบำรุงศิษย์ครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่
120ครับ
ประชาเป็นไงเกินมาเท่าไหร่
เกินจุดเจ็ดครับ
วันนี้ผ่านเลยนะ
ผ่านแล้วครับ
กับคู่ชกกับกลางปีเราเคยเจอเขาไหม
ยังไม่เคยครับ
ยังไม่เคยเจอเห็นคลิปก็ไม่เป็นมวยสไตล์ยังไง
มวยเข่าครับ
มวยเข่าของเราสไตล์
ฝีมือครับ
ฝีมือเราสูงเท่าไหร่
สูงประมาณ167ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
น้ำหนักปล่อยๆประมาณ58 59
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ปีนี้อายุ17ครับ
สามไฟหลังของเราเป็นไงบ้าง
ก็
แพ้เท่าไหร่แพ้หนึ่งชนะสองล่าสุดเป็นไงที่ไหน
แพ้1ชนะ2ครับ ที่ราชดำเนินเนี่ยแหละครับ
เป็นไงชนะใครวันนั้น
ชนะลูฟี่ครับ
ร้อยเท่าไหร่วันนั้น
118ครับ
วันนี้ร้อย
120ครับ
อันไหนดีกว่าเนี่ย
อันนี้ดีกว่าครับ
อันนี้ดีกว่าถ้า118มันรู้สึกต้องตึงใช่ไหม
ครับ
ไม่มีปัญหาร่างกายวันนี้ปึ๊กซ้อมอยู่กับหมวดดำลำปางนะ
ครับ ครับ
กับอาจารย์อำนาจนะ
ครับ
สุดๆเลยคนนี้นะ
ครับ
โอ้โหเอาลูกหลานจากจังหวัด
จังหวัดลำปางครับ
อู้เหนือเลยฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ฝากแฟนคลับจังหวัดลำปางช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอให้โชคดีครับ
ครับ